วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จุดแรกที่เรามาให้ข้าวน้องหมานั่นก็คือ แม่ด่างสหกรณ์ เครดิตยูเนียนธรรมรังสี แล้วก็แม่ลูกกระจิ้วเนี่ยคือ ยังไม่มีชื่อเรียกแม่ว่าแม่แดง หลัง หลังอานหางดอกเนี่ย แม่แดงนี่ก็โอ้โห หวงกินตัวเล็กนิดเดียว หวงไอ้ไอ้ไอ้ตัวแม่นวลเนี่ย ขู่ฮือฮือ อ่ามันดุตั้งแต่เล็กๆเลย อ่ะอ่ะมาแย่งเขาอีกแล้ว เนี่ยแล้วคือขู่ไว้อีก ดูตัวกระจิ้วเนี่ย เขาไม่กัดก็บุญแล้วน่ะนะ เต้นกินหลายรางเนี่ยโลภมากจริงเนี่ย โลภมากแต่เด็กเล็กๆเลยแหละแล้วก็กินไอ้ชิ้นใหญ่ๆอ่ะ เดี๋ยวก็ติดคอ เออ กินกันดีๆอยู่เป็นเพื่อนกันน่ะ ไม่ต้องแย่งกันของกินเยอะแยะ อ่าเดี๋ยวไปแล้วนี่สายแล้วเนี่ย เกือบจะเก้าโมงแล้วเดี๋ยว แม่ดำเดิกรอแย่เนี่ย อ่า จะไปแย่งในปากเขาอีกดู อ่า ตัวนิดเดียว ไม่เตรียมเนื้อเตรียมตัวเดี๋ยวเขาก็กัดเอาหรอก อ่าเนี่ยเติมของผู้จัดการให้แม่ ด่างไปอีกหน่อยหนึ่งกระดูกเยอะแยะเลย อ่าอันนี้มาล่อกระดูกเขาอีกเนี่ยเดี๋ยว ตัวนิดเดียวกินกระดูกกระเดี่ยวได้เนี่ยแปลก อืมไปก่อนไปแล้วจุดที่สองจุดให้ข้าวน้องหมาจุดที่สองเนี่ย จุดแม่ดำ เด็กผู้เดียวดาย แล้วก็มีมาแจมอีก ไอ้ลาย ไอ้ลาย ไอ้ดัง ตัวเล็กนั่นตัวหนึ่งแล้วก็ไอ้ พ่อ พ่อด่างนวลที่ หำเป็นแผล เนี่ยนกกระยาง กระยางใหญ่ขาวใหญ่ มันเตรียมมาเนี่ยจะมากินลูกปลา ที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยลูกปลากระพงซึ่งเขาเลี้ยงเป็น ลักษณะกึ่ง กึ่งพัฒนาบ่อบ่อเลี้ยงปลา ตอนนี้น้ำมันก็แห้งหมดแล้ว แสดงว่าเขาไม่ค่อยได้ขึ้นน้ำช่วงนี้ นกเนี่ยมันก็มาเตรียมออยู่เนี่ย จะมากินลูกปลาระหว่างที่มันขึ้น มันขึ้นมาบนผิวน้ำเพราะว่ามันร้อนหรือว่ามัน น้ำมันแห้งน้ำมันร้อนมันก็จะขึ้นมาแต่พวกนี้ก็จะกินเป็นอาหารต่อไป อ่าอืม แม่ด่างนวลรออยู่ที่เดิม ปกติต้องเรียกว่าว่าเนี่ยเนี่ยไอตัวใหม่เนี่ย ไอแดงลายเนี่ยตัวเล็กเนี่ยนะ คอด่างเนี่ยแล้วนั่นพ่อ พ่อด่างนวล นี่ไอ้คอด่าง ไม่รู้มาจากไหนเนี่ยกลายเป็นสมาชิก จะถาวรไปแล้วมาเป็นเพื่อนแม่ สงสัยกลัวแม่ดำ เด็กเนี่ยจะเหงาไม่มีเพื่อนเนี่ยมันก็เลยมา มาแจม แจมเฉพาะตอนที่จะกินข้าวนะอ่าเดี๋ยวเราเอาข้าวให้ เพราะว่า ตอนนี้เดี๋ยวต้องเติมน้ำกับมันอยู่ดีน้ำมันแห้งมาได้ยังไง อ่าอ้าวเดี๋ยวใจเย็น นี่ ก็จุดติดตามแม่ เขียวเอ้แม่ดำเออผู้เดียวได้ ไอ้พ่อด่างนวลหำเป็นแผลเนี่ย แล้วก็เนี่ยไอ้ไอ้คอด่างเนี่ยไม่รู้มาจากไหน เนี่ยมาร่วมแจกกับเขาหลายวันแล้ว เราก็ให้มันของผู้จัดการให้ผู้การก็เตรียมมาเยอะก็ขอให้ ผลบุญผลทานครั้งนี้ขอให้ผู้การจง สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เบียดเบียน รวมทั้งครอบครัวด้วยขอให้รอดพ้นจาก อุบัติภัยใหม่ก็คือพวกโรคโควิดเนี่ยเขาขออย่าได้ก้ำกาย เพราะตอนนี้มันอาละวาด ทั่วโลกคนตายคนเจ็บเยอะแยะไปหมด ก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่เคย ให้ทานหรือไม่ให้ก็แล้วแต่ที่มีจิตเป็นกุศลด้วยกัน ขอให้รอดพ้นจากพิบัติภัยใหม่เนี่ย โควิดเนี่ยจะได้ก้ามกาย จนกว่ามันจะหายไปจากโลกนี้หรือว่ามันอาจจะทุเลา มีวัคซีนดีๆทำให้มันไม่สามารถที่จะทำร้าย ชีวิตคนได้เนี่ยก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่ มีใจเป็นกุศลเคยให้ข้าวให้น้ำให้ทาน พวกน้องหมาทั้งหลายเนี่ยขอให้ รอดพ้นจากภัยพิบัติ ทางธรรมชาติที่ เป็นอยู่ณปัจจุบันร่วมสามปีแล้วก็ยังไม่ ไม่หลุดพ้นไปตอนนี้ก็ต้อง ใช้ชีวิต อย่างระมัดระวังกันคือ ไม่ไปอยู่ในที่ชุมชนหรือว่า อ่า อ่าไม่สวมหน้ากากอนามัยของเราก็ปฏิบัติตัวอยู่เงี้ยเราก็ ไม่ไม่ได้มาสัมผัสกับใคร มีแต่พวกน้องหมาพวกเนี้ยที่มันรอกินข้าวจากเราอ้าว พอด่างนวลอิ่มแล้วอ้าวไอ้ขอด่างอิ่มเรียบร้อยพอแล้ว กินพอสมควรไอ้นั่นโหดูดิ กลายเป็นหัวเบนไปแล้วเนี่ย อ่านดู รู้จะช่วยเหลือมันยังไงนะ อ่ะยังขี่ได้อยู่ เออไม่แสบแย่ อืม อาหารเม็ดไว้ให้มัน สำรองไว้หน่อย เผื่อมันไม่ค่อยอิ่มมันจะได้มากินเพราะอาหารเม็ดนะคุณค่าทางอากาศทางโภชนาการมันสูงกว่าอาหารที่เราทำให้มันเนี่ย อันนี้ก็เมียงเมียงเนี่ย เป็นร่างกายยังต้องการอาหารอยู่ พวกนี้มันชักจะเริ่ม มีอาหารไอ้พวกกักตุนไว้แล้ว เป็นพวกไขมันเป็นพวกอะไรกักตุนมันสามารถที่อดได้เป็นวันวัน ส่วนนี่มันยังไม่มีกักตุนมันก็ต้องกิน จนกว่าจะ พอเพียงกับร่างกายที่จะยอม ที่จะ อดได้หลายๆวันที่เป็นไขมัน คอยดึงมาช่วยมันเพราะพวกหมาพวกนี้ มันก็ไม่ได้กินทุกวัน อดมื้อกินมื้อไปเรื่อย อ่ะไปแล้วจุดให้ข้าวน้องหมาจุดที่สามแก๊งปิรันย่า มันก็กินกันเป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนเดิม มันก็รอ รอไม่แตกฝูงอยู่ครบสี่ตัว เหมือนเดิม มันรู้สึกว่ามันจะสามัคคีกัน แต่ว่าบางครั้งใน บางครั้งไอ้ตอนเราจะให้ข้าวกินมันก็จะฮือฮาฮือฮากันแต่ก็ไม่เป็นจริงเป็นจัง อ่าก็ ก็รอ รอทุกเวลา ไอ้แก๊งนี้ คล้ายๆบางทีเรามาเช้าสายบ่ายเย็นมันก็รออยู่ที่เดิม เพราะว่ามันรู้ว่า เราติดธุระหรืออะไรจะต้องเอาข้าวให้มัน เรียกแต่ร้องจิ๊บจับจิ๊บจับ ก็ตัวจะรอกินอาหารหมาเนี่ย มันทิ้ง ได้มันก็จะกิน อ่านี่ก็ไปต่ออีกจุดหนึ่ง คือจุดที่สี่อยู่แถวลูกที่ ข้าวได้ แต่เราจะรณรงค์และ ตัว ทำ หรือว่าจะต้องการยาอะไรนะ การ ก็ เอาข้าวใส่ถุงเอาอาหารเม็ดไปให้ ไอ้แก๊งกวนเมืองที่มันถูกรถทับเดินไม่ค่อยได้อยู่ที่บ้านเอาไปฝากให้มันกินทุกวันแหละ
Welcome to Mars.
สงสารมันเพราะมันเดินมากิน
Are you curious?
จุดให้ข้าว
I am curiosity.
น้องหมาจุดที่สี่คือ แม่เขียวลูกครึ่งหมาท่อเนี่ย ร่อนเล่พเนจร ที่อยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง ที่อยู่ล่าสุดก็คือท่อน้ำเนี่ย น้ำขึ้นก็ อยู่ไม่ได้น้ำลดก็อยู่ได้แต่มันก็แฉะๆชื้นๆนะ กลายเป็นหมาสะเทินน้ำสะเทินบกไปแล้วแม่ ไปไปกินเร็วจะไปไหนอีกอะ เบอะเบอะบะบะอีกแล้วมาไปกินข้าว เออเออ เออ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเออ ไอ้สองตัวนั้นอยู่ที่บ้านสบายดีไปไปไปกินข้าวไป ไป เออเออ เออ หมดให้ข้าวน้องหมาจุดที่ห้า พ่อ หลายพาดกรกับแม่นวล แล้วก็แม่เขียวลูกครึ่งเนี่ยก็ต้องมาทำ สัมพันธไมตรีด้วยทั้งทั้งที่เขากินที่นู่นก็อิ่มแล้ว แสดงว่ามันอยากจะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงในการกิน เพื่อนกินมันก็มากินเล็มๆเนี่ย แต่มันอิ่มแล้วแหละรู้สึกมันกินที่นู่นไปเยอะแยะแล้ว ไอ้พวกนี้โอ้โหนอนรอ นอนรอคอย ด้วยความหวัง เนี่ยนึกว่ามันหายไปไหน มันนอนเงียบสองตัว อ่าไม่เอาไม่เอาไม่แย่งไม่แย่ง ไม่เอา แย่งก็โดนตีเลย เดี๋ยวเติมให้อีก เอาอิ่มแล้วเลยฮะ เนี่ย โอ้มีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือ อ่า อ่า เออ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 เร็วเร็ว ได้ยินเขาไหม ไอ้หัวดีก็มาแล้วเออเออเออ เร็ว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  มามา มาก่อนได้กินก่อน เร็วเร็ว อืมมาสองตัว แล้วอีกฝูงไปไหนแล้ว มา นี่ แม่ลูกคู่เนี้ยมาแล้วอ้าว นี่ ไป นี่ไม่ต้องไปแย่งกันนี่เอา อืม อืมไม่เอาไม่แย่งกันดิเออดู แม่มัน นี่เอามา ไม่ต้องไปแย่งนกนี่ มันน่าตีไหมอ่ะอ่ะเดี๋ยว นะดูมัน อืม เออ แปลกหมา มันไปไหนกันหมด เรียกมาแค่สองตัวกับข้าวเหลืออีกเยอะแยะของผู้การฝากมาให้เต็มเพียบหมด เอาขึ้นมาจากหม้อสดๆร้อนๆเลยเมื่อเช้าเนี่ย อืม นี่ ดูดิ ข้าวให้น้องหมาจุดที่ อก มันไม่ออกไปกินนู่น เนี่ยมีไอ้แดง ลูกไอ้โทล่าเหมือนไอ้โทล่าเหมือนไอ้ยักษ์โก้งเป๊ะเลย แล้วเนี่ยแม่เนี่ยแม่เลี้ยงเนี่ยที่ถูกรถทับเนี่ย ต้องนอนกินแล้วยืนกินมันก็ยังเจ็บขาอยู่ ไอ้นี่ อิ่มแล้วแหละตัวเมียเนี่ยจำได้ ไอ้นั่นยังไม่ได้ไปกินอ่า กินกันไป ไม่เอาอย่าไปแย่งกันกินอิ่มแล้วเราเนี่ย อืม โอ้โหนอนกินเลยเจ็บขามาก อืมน่าสงสาร ถ้าอยู่ในเมืองหมอจับใส่เฝือกไปแล้วเนี่ย อืมไปไม่หมดไปแล้ว